มาทำงานเนี่ย ต้องเอ๊ะบ้าง อย่าอืออย่างเดียว ผมก็ยังต้องรับว่าเราก็โง่ในหลายเรื่องนะ แต่มันต้องเรียนรู้ต่อไปอ่ะอย่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้นะ ได้ครับพี่ดีครับนะ ได้สบายครับ ผมเหมาะสมครับท่าน ว่าถ้าเกิดประสบความสำเร็จในชีวิตคุณจะมีความสุข จริงไหม นี่ผมเคยคิดนะจริงไหมวะประสบความสำเร็จแล้วคุณมีความสุขไม่จริงหรอกเพราะว่า พอประสบความสำเร็จวันนี้โอเค happy พรุ่งนี้ก็ต้องไปหาความสำเร็จใหม่แล้วถูกไหมชีวิตมันเหมือนหนูถีบจักรอ่ะเพราะจริงแล้วเรื่องความสำเร็จเนี่ยคืออย่าไปยึดติดกันมากมันขึ้นกับการออกแบบชีวิตที่เหมาะสมมี work life balance ที่เหมาะสมอย่าไปถามนะว่าคุณต้องการอะไรจากชีวิต สิ่งสำคัญกว่าคือให้ถามว่าตอนนี้ ชีวิตต้องการอะไรจากคุณ สำคัญกว่านะ ชีวิตตอนนี้คุณต้องดูแลพ่อแม่ต้องดูแลลูกมันงานเป็นสิ่งสำคัญในการเอาชีวิตรอดถูกไหม มันต้องถามแล้วตอนนี้ชีวิตต้องการอะไรจากเรา และที่เหลือความสุขไปหาเอานอกงาน เคยได้ยินไหมภูเขาแห่งความโง่ Mount Stupid แต่ตอนเราเริ่มทำงานปุ๊บเราจะมีความมั่นใจศูนย์เลยเพราะเราไม่มีประสบการณ์ถูกไหมแต่พอเรามีประสบการณ์นิดนึงเนี่ยความมั่นใจเราจะพุ่งกระฉูดเลย พุ่งกระฉูดเลย แล้วบางทีพุ่งจนกระทั่งเรามั่นใจมากจนกระทั่งเราหยุดที่จะเรียนรู้ต่อ แล้วเราก็จะค้างอยู่บนภูเขาแห่งความโง่นี่แหละ คือเรารู้น้อยแต่เรามั่นใจเยอะไงแต่ว่าคนที่มีตำแหน่งสูงขึ้นเนี่ย หลายคนค้างอยู่บนภูเขาแห่งความโง่นะผมก็ยังต้องรับว่าเราก็โง่ในหลายเรื่องนะแต่มันต้องเรียนรู้ต่อไปอ่ะ ให้ ถ่อมตนต่อสิ่งที่มี แล้วก็ยำเกรงต่อสิ่งที่ไม่รู้ ผมมาเป็นผู้ว่าเองเนี่ยผมก็ไม่เคยคิดผมรู้เยอะนะ ผมเจอใครผมก็ยกมือไหว้ถามเขาไปหมดแหละเขาบอกว่าดีใจเมื่อรู้ว่าคิดผิด อนาคตเราได้ยินเรื่องคิดผิดน้อยลง แต่ก่อนช่วงอยู่เพื่อไทยผมเป็นแคนดิเดตนายกใช่ไหมก็ต้องขับรถไปหาเสียงทั่วเลยกรุงเทพไม่มีคนขับรถเขาจะเตรียมรถมาให้คันหนึ่งมีพนักงานขับ บางทีขับไปช้าขับผิดที่แล้วก็โมโหแล้วก็ดุเขาบ้างอะไรเงี้ยนะคือผมก็เป็นคนบางทีอารมณ์ร้ายเหมือนกันนะก็บางทีก็ดุเหมือนกันนะ แล้วก็อยู่เขาเนี่ยเดือนหนึ่งจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย น้องคนขับรถเนี่ย ขับรถมาส่งผมที่บ้านก่อนลงจากรถเลย ไอ้น้องคนนี้ก็หันหน้าบอกผมบอกว่า อาจารย์ จะเป็นคนดีมากกว่านี้เยอะเลยนะ ถ้าอาจารย์จะลดความดุความฉุนเฉียวลง เฮ้ย เด็กก็กล้าพูดหน่อยหากูเป็นแคนดิเดตนายกหน่อย ใช่ไหมกูแบบไอ้นี่เด็ก30เฮ้ยแต่ตอนแรกเราก็เฮ้ย แต่อีกรูปหนึ่งเราขอบคุณเขานะ คือพอเขาบอกเราเนี่ยเราเปลี่ยนพฤติกรรมได้เลยไง เพราะว่าเวลามีคนมาบอกอะไรคุณเนี่ยอย่าไปโกรธเขา มันทำให้คุณคิดใหม่แล้วก็ปรับปรุงตัวแล้วเวลามีคนมาคอมเมนต์มีคนมาบอกอะไรเราเนี่ยอย่าไปถือว่าเขามาว่าเราผมว่าเขากำลังให้สิ่งที่มีค่ากับเราด้วยซ้ำ
Workpoint today สาระความรู้เพื่อวันนี้